มาเบิ่งกันอีหยังขมหลุมอยู่หันพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่งจะรดน้ำผักไปเสร็จประมาณสิบนาทีนี่แหละ กลับเข้าไปในบ้านออกมาอีกทีนะ มาเบิ่งรถพี่น้องมันอีหยังเกิดขึ้นนี่คอยสิเป็นลม อุตส่าห์ลุ้นให้โตนะ มันมากัดบักแตงโมข่อยอีกเลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปเมื่อเช้านี่นะแม่ข่อยสิเป็นลมอุตส่าห์ลุ้น รอยฟันแทะ โอ้มันก็ตัดได้มันดื้อมันมึนอีหลีเด้ ต้นกล้วยนี่หน่อพังหมดเลย เบิดความหวัง หมดความหวัง หมดความหวัง จะตีได้ไหมเนี่ยเหรอให้แม่ตีหนูไหม มึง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  ดื้อปันไดเจ้าเบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาโลด เห็นเนื้อบักแตงน่ะสิเป็นลม แตงโมแม่แม่สิเป็นลม เพิ่งจะรดน้ำเสร็จไปแท้ๆ แล้วก็รอลุ้นทีนี้ลูกนี้นะ อย่าให้เจอเชียว มันกัดแน่ไอ้จอดหยุดเลยไปไกลๆเลย มันค้นหา เบิ้งเบิ้งมันค้นหาพี่น้องเอ้ยลูกข่อยนะ มันก็เป็นตาดาไอหลีเด้ไปออกไปจอด บักขี้ดื้อเอ้ย ปุ่นน่ะ เบิ่งมันไปเห็นอีหยังเบิ่งติล่ะ เบิ่ง มาถ่ายเอาความมึนของมันให้ดู ถ่ายให้ดู พอตอนเช้านะเขาก็จะกวนชาวบ้านใช่ไหม เข้าในกะละมังนี่แล้วก็ ตีกะละมังตุ้ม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  โอ้ยเป็นตาหน่าย ย่านชาวบ้านเขารำคาญก็เลยต้อง บ่ได้ปล่อยให้มันเฮ็ดดนดอก แต่กลางวันไม่เป็นไรแต่เช้าเช้านี่นะ แบบนี้ต้องไปอยู่ในป่าบักจอดมึง บักขี้ดื้อ ก็มีแต่เขาหมดนั่นแหละอยู่ขยะหลังบ้านหน้าบ้านเต็มบ้านเนี่ย เขาทั้งนั้นแหละ ขวดน้ำ แล้วก็ถังน้ำอีหยังแน่นั่นแหละมันจะเอามาสะเลยกัดมุน บ่ต้องถามเลยขยะมีทุกที่เก็บวันละกี่รอบรอ ตอนเช้ารอบรอตอนเย็นรอบเดียวทำไม่ไหวเหนื่อย จอด อย่าให้เขาอย่าให้เขา น่ะนี่มันจะเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้